ถ้ามีใครยืนยันตอนนี้ว่าตอนจบละครวิมานสีทอง จุดจบของภุมเรศเขาจะตายเขาจะไปบวชไม่เป็นความจริงนะครับแต่ความจริงก็คือไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครรู้ตอนจบบทไม่ได้ร่วมไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลแต่ที่เราได้ยินว่าภุมเรศจะตายภุมเรศจะไปบวชหรือเปล่าเนี่ยเป็นชุดข้อมูลเดิมนะครับจากละครวิมานไฟและเล่ห์ภุมเรศเมื่อ สิบเก้าถึงห้าสิบห้า ปีที่ผ่านมาทั้งภาพยนตร์และก็ละครรวมถึงนิยายวิมานไฟที่เป็นต้นฉบับด้วยนะครับอาจจะยกตัวอย่างละครวิมานไฟก็มีการนำเสนอว่าหลังจากที่ภุมเรศเขารู้ความจริงว่าพ่อโกหกพูดความจริงไม่หมดเนี่ย แซงว่าเป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยและตัวเขาก็เป็นคนที่ทำให้ชีวิตของสามสาวตระกูลวรทิพย์เนี่ยต้องพังพินาศไปก็รู้สึกผิดมากครับกฎหมายก็ดำเนินการใดๆกับภุมเรศไม่ได้ก็เลยตัดสินใจไปบวชตลอดชีวิตสำนึกผิดจริงๆครับแล้วก็ไม่มีศึกด้วยนะหรือว่าจะเป็นเล่ห์ภุมเรศนะครับก็มีการปรับค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันนะครับเล่ห์ภุมเรศเนี่ยภุมเรศเขาตายตอนจบนะครับถูกนายพงพ่อของตัวเองยิงแต่ก็เกิดขึ้นโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจแต่สำหรับละครวิมานสีทองโดยค่ายพอดีคำที่เราติดตามร่วมกันทางช่องวันสามสิบเอ็ดเนี่ยไม่มีใครรู้ตอนจบนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ดินบอกเลยว่าบทละครโทรทัศน์เขียนขึ้นมาใหม่แต่ว่ายังมีเค้าโครงจากวิมานไฟนะครับคุณผู้ชม บทไม่ได้รั่วไม่ได้มีการเปิดเผยภาพตอนจบหรือว่าใดๆฉะนั้นตอนจบจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้จึงเรียกว่าสปอยไม่ได้ดินว่าจุดนี้แหละทำให้คนดูก็จะลุ้นไปกับวิมานสีทองว่าอ้าวพอเป็นแบบนี้เนี่ยที่เราติดตามว่าภุมเรศเนี่ยเพิ่มดีกรี เอ่อเรียกว่าความชั่วความเลวสิ่งที่เขาทำอยู่ดินว่าเรียกได้นะมันมันมากขึ้นเขารุกบุกหนักยิ่งกว่าเดิมเพื่อที่จะให้เป้าหมายสำเร็จคือการทำให้ตระกูลวรทิพย์เนี่ยพังพินาศชิบหายก็เรียกได้โดยที่มีพ่อเนี่ยบงการอยู่จุดจบของคนแบบนี้จะเป็นยังไงเขาจะไปสุดแค่ไหนจุดจบจะเป็นแบบใดถามคุณผู้ชมดีกว่าขอคนละหนึ่งความเห็นนะจากที่รู้จักตัวละครภุมเรศมาแล้วเขาทำแบบนี้มีนิสัยมีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยจุดจบของภุมเรศจะเป็นแบบใดในตอนจบขอหนึ่งความเห็นหรือว่าคุณผู้ชมอยากเห็นจุดจบของภุมเรศเป็นยังไงขอหนึ่งความเห็นใต้คลิปนี้เลยนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่ภุมเรศแต่งงานกับทาทองแต่ไม่ยอมเปิดเผยความสัมพันธ์กับน้องเล็กหรือรินทองให้น้องเล็กหรือว่าที่เรียกเบบีเนี่ยช่วยเหยียบเอาไว้ก่อนอย่าพูดเด็ดขาดเลยไม่งั้นเราจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นี่นะครับหรือว่าก็ยิ่งสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับน้องเล็กนะครับเสียใจสิครับที่จะต้องเห็นภาพความสวีทหวานของพี่ภูมิกับพี่หนึ่งนะครับแล้วพี่หนึ่งเนี่ยก็หวงคุณภูมิเหลือเกินดินว่าสักวันหนึ่งอ่ะน้องเล็กจะระเบิดออกมาสักวันหนึ่งจะต้องโป๊ะคือถ้าเกิดมันไม่ใช่แผนไม่ใช่อะไรที่มันไม่ดีอ่ะดินว่าภุมเรศเขาเปิดเผยได้อยู่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องรอเวลาแต่เมื่อมันเป็นแผนเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะดินว่า น้องเล็กจะต้องมีวันที่แบบเขาระเบิดออกมา ในขณะที่โรยทองนะครับเป็นคนเดียวเลยที่ดินอย่างที่ดินเคยบอกว่าเขามีสติมากที่สุด คือเขาเคยอยู่ในวงล้อมของภุมเรศอยู่ในบ่วงนี้เหมือนกัน แต่วันนี้เหมือนเขาก้าวออกมาขาหนึ่งนะยังไม่ได้สองขาดินว่าขาหนึ่งแล้วก็มองเห็นมองเห็นว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรากับพี่กับน้องเรา เราพยายามจะบอกพี่บอกน้องและแต่เขาก็ไม่ฟังเพราะว่าเขายังอยู่ในวงล้อมภุมเรศไงทีนี้พอเขาก้าวออกมาเขาเห็นเนี่ยเขาก็พยายามทำทุกวิถีทางเหมือนกัน คือดินว่าเขาเป็นคนเดียวที่สามารถที่จะพูดจี้แทงใจไปถึงก้นบึ้งในใจของภุมเรศไปถึงแบบปมในใจอ่ะเขาถึงถามไงว่าเนี่ยคุณมาเนี่ยคุณต้องการอะไร ต้องการเอาชนะ ต้องการเอาคืนหรือเปล่าดินว่าภุมเรศเนี่ย ชนะทุกสิ่งทุกอย่างและตอนนี้เหมือนมันราบรื่นไปหมด แต่จะมาติดที่โรยทอง แต่เขาก็ไหลลื่นนะภุมเรศตามสไตล์ของเขาคือเขาก็มีแผนที่จะทำให้มันสำเร็จก็เลยพยายามที่จะพิชิตใจโรยทองคุณสองนะครับพยายามที่จะเออทำให้แบบ ทั้งกายทั้งใจให้ได้ แต่ก็ไม่ได้โรยทองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี่ว่าเนี่ยภุมเรศจะมาติดแล้วโรยทองน่าจะเป็นตัวที่คาน คานความรู้สึกของภุมเรศคานในสิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่ เนื่องจากว่าภุมเรศเนี่ย ก็ก็มาตามแผนแหละแต่ดันไปตกหลุมรักรักโรยทองจริงๆจากใจคือรักจริงๆนะแต่ว่าคุณหนึ่งกับน้องเล็กเนี่ยเขาไม่ได้รักแต่เขารักสองจริงๆครับฉะนั้นสอง ก็ รักครับแต่ว่ามีสติอย่างที่บอกแล้วเขาก้าวขาออกมาแล้วฉะนั้นดินว่าเขาไม่น่าจะกลับเข้าไปในวงล้อมของภุมเรศดินว่าเขาก็น่าจะสืบ ในสิ่งที่ภุมเรศทำให้รู้ความจริงนี่ว่าเขาพอรู้แหละแต่ว่ายังไม่ชัดมากและน่าจะเป็นตัวคานเป็นตัวสืบที่ทำให้รู้ว่าอีกมุมนึงที่ภุมเรศเนี่ยถูกพ่อหลอกมาเนี่ยความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ดินว่างานเนี้ยต้องเอาใจช่วยโรยทองให้ตามสืบให้คานสิ่งที่ภุมเรศทำให้สำเร็จแล้วก็ช่วยพี่น้องเขาด้วยครับฉะนั้นจุดจบของตัวละครภุมเรศในวิมานสีทองช่องวันสามสิบเอ็ดเวอร์ชันปัจจุบันที่เราติดตามกันเนี่ยนะครับเมื่อเขายิ่งทำชั่วทำไม่ดีทำเลวเราก็เห็นบางมุมดินว่าก็เฉียดกับการโกงการฉ้อโกงนะแล้วในละครเนี่ยก็พูดการฟ้องร้องบ่อยๆรุ่นพ่อศาลตัดสินแล้วนายพงก็ยัง ขู่อาฆาตกลับมาเอาคืนจริงๆด้วยโดยใช้ภุมเรศเนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับและบวกกับความเป็นช่องวันสามสิบเอ็ดอ่ะดินว่าไม่แน่นะเราอาจจะเห็นตอนจบวิมานสีทองภุมเรศเขาโดนรวบ ถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายก็ได้แต่ต้องย้ำว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่การกระทำของภุมเรศเนี่ยเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายนะดินว่าอาจจะออกมาในมุมนี้ก็ได้นะ คือมันจะพีคในพีคแล้วก็ยิ่งพีคแล้วก็พีคไปจนถึงตอนจบอะก็อย่าพลาดแล้วกันอย่างที่นักแสดงแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็ทีมงานผู้สรรสร้างออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่า ภุมเรศเนี่ยไม่ใช่พระเอกอาดินเห็นด้วยครับไม่ใช่แต่ว่าเป็นตัวละครหลักที่โคตรเลวโคตรเฮียและตัวละครเนี่ยนะครับก็จะมีความคิดแบบใหม่ ไม่ใช่แบบเก่าโบราณอันนี้ดินเห็นนะครับคือก็เห็นว่าเออละครเรื่องนี้ก็ดูแต่ละตัวละครก็ดูมีความเป็นมนุษย์สูงมากนะมีความต้องการ รักโลภโกรธหลงก็มาครบเหมือนกันหมดนะครับคือมันคงไม่จบแบบละครละครนะแบบที่เออสุดท้ายให้อภัยภุมเรศได้คู่กับโรยทองคนที่เขารักจริงๆเอาถ้าเป็นแบบนั้นแล้วคุณหนึ่งล่ะแล้วน้องเล็กล่ะจะเป็นยังไงนี่ว่าไม่ใช่หรอก คืออย่างที่บอกอะถ้าละครจะสะท้อนว่าเอาภุมเรศทำแบบเนี้ยมันไม่ดี แม้ว่าเขาจะถูกใช้เป็นเครื่องมือก็ตามครับแต่เมื่อมันเป็นความผิดอะทำแบบเนี้ยผลของของการกระทำคืออะไรล่ะเราอาจจะได้เห็นว่าโอเคถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะถ้าทำผิดแบบนี้เป็นเหมือนสะท้อนให้เราเห็นว่าเอ้ย อย่าทำแบบนี้นะหรือ ตอนจบของวิมานสีทองเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมอาจจะจบแบบเค้าโครงเดิมก็ได้ครับคือภุมเรศเนี่ยก็มารู้ความจริงรู้สึกผิดบาปมากเลยไม่เข้าข่ายกฎหมายข้อไหนเลยครับก็เลยตัดสินใจบวชตลอดชีวิตไม่มีสึกรู้สึกผิดจริงๆหรืออาจจะจบแบบมีการดัดแบบที่เคยเกิดขึ้นก็คือภุมเรศตายครับถูกพ่อยิง ทั้งหมดนี้ที่นำเสนอมาเนี่ยเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพมากขึ้นว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็รายงานอย่างตรงไปตรงมาแต่เราต้องติดตามไปด้วยกันต่อนะครับก็มาลุ้นไปกับปฏิบัติการของสองพ่อลูกในพงกับภุมเรศที่ตั้งใจจะไปทลายตระกูลวรทิพย์เนี่ยเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่าจะได้บางสิ่งบางอย่างที่อยากได้ไหมล่ะในขณะที่ทนายชมนะครับพยายามเตือนทาทองแล้วแย้งก่อนแล้วแต่ก็ไม่ฟังโรยทองก็สมทบอีกทางนึงแต่ก็ดูจะไม่เป็นผลในขณะที่น้องเล็กนะครับก็รักคุณภูมิหัวปักหัวปั๊มไหนจะท้องกับคุณภูมิอีกหรือเปล่านะทั้งหมดทั้งมวลนะดินว่ากว่าจะตื่นรู้กว่าจะมีสติกว่าจะรู้ความจริงอ่ะ มันพังไปแบบไม่รู้จะหมดหรือเปล่าเนี่ยดินว่ามันสายไปแล้วนะและผลของการกระทำแต่ละตัวละครบทสรุปจุดจบจะเป็นยังไงล่ะดินว่าจุดนี้เนี่ยคำว่าอย่าไว้ใจช่องวันยังใช้ได้กับวิมานสีทองฉะนั้นก็ชวนดูสดไปด้วยกันนะครับลุ้นติดตามละครวิมานสีทองทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับและคุณผู้ชมยังสามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมกับทางทีวีได้ผ่านทางแอป oneD และแอป oneD ก็ใช้ดูละครวิมานสีทองย้อนหลังได้ฟรีทุกตอนภาพคมชัดด้วยครับถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนดูวิมานสีทองไปด้วยกันกดติดตามกับดินนะครับทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon วันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมขอให้ทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ